โอ้ไม่เห็นเสี่ยตินนานแล้ว โอ้ คนดังมาจากบ้านกรวด
ทำอะไรเนี่ย
ครับ
ทำอะไร
มาซื้อปุ๋ยครับ
ซื้อปุ๋ย
ปุ๋ยไปหว่านผักบุ้ง
ซื้อน้อยแท้
ซื้อน้อยนะครับ
ไม่เอาถุงปุ๋ยหนึ่งเลย
<laughs> เอาไว้ใส่ข้าวถุงปุ๋ยอะ
พอ
มาหาเสี่ยซุนแล้วครับ
ฮะ
มาหาเสี่ยซุนแล้วครับ
เดี๋ยวซื้อแนวแก้หน่อย ได้เวลาแล้วสมมติกลัวเลย
<laughs> มาจากไหนครับ
มาจากบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์
ครับ
ว่าจะไปรีวิวอู่หน่อยไม่ได้ไปเลยครับ
ไปวะ
ทำอยู่ตรงไหนครับ
ฮะ
ข้างหลังบ้านบ่
หลังบ้านแล้วเดียวอะไรหลังบ้าน
เดี๋ยวไปไหนมากๆครับ ไปไหนปะคิน โน่ แกะเหรอ แกะยังไง
เฮ้ย เตะเลย
เฮ้ยตัวใหญ่จังเลย
เตะเลย
<laughs>
ไอ้ตาม
อะป้อนหน่อย <laughs>
กระสุนไปไหน ไอ้กระสุนอ่ะ
แล้วเสียซุนน่ะ
กระสุนไปไหน
นอนแล้วบ่
กินด้วย
ยะ แน่นอนเลย
เฮ้ยคำ โอ้ อร่อยอ่ะ อร่อย
ไปส่งอะไรครับ
ไปยกปูน ไปเทปูน
ช่วงนี้ ไมโครไม่ค่อยมีงานเนาะ
อยู่นี่สองคัน คาราบาว
คาราบาว
ก็กินดีดิคาราบาว
โอ้ยี่ห้อใหม่ อย่างสีตะคองโคกใหญ่นี่ก็โคกใหญ่ก็เยอะนี่บ้านนี้ ลูกค้าพอมีอยู่
ซื้อใหม่เลยบล็อกเกี่ยว
ครับ
มือหนึ่งบอก
มือหนึ่ง
ไม่เรา
ขึ้นรถแล้วครับนุ่น สงสัยอยากกลับบ้านแล้ว
ไหนได้ยังกัก
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวผมกลับบ้านแล้วนะครับ
ครับผม
ครับ